ทำแห่
ทำเปล
<laughs> ทำเปลนะคะ แต่ทำเปลจากอันนี้เขาเรียกว่าอะไรมุ้ง
เปลนอน มุงวัว
งัว
เฮ้ย
หนุ่มเขี้ยว
<laughs>
เราลืมมาจากคอกวัว
แม่บอกว่าทำจากอันนี้แล้วมันจะเหนียวพิเศษใช่ปะ
แล้วก็มันก็ไม่เป็นเชื้อรา
ไม่เป็นเชื้อราด้วย แห้งไวโดนฝนได้ นี่พรีเซนเตอร์นะเนี่ย พรีเซนเตอร์เปล ความแข็งแรง นี่ <laughs> โอ้โหนอนเรียงกันเป็นแถบเลย
เป็นรังแตนเลย
<laughs> วันนี้อากาศดี
ยังไม่พอ
เอาให้แข็งแรงเลยนะ ไม่ใช่นอนไปแล้วตุบ
อืม รีวิวไป
รีวิว <laughs> อันนี้เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆ
โอ้
นี่นอนสบาย ลมเข้าได้ด้วย ลมมันผ่านมุ้งอะนะ
มันไม่สกปรกมันเนี่ยมันซักแล้วนะซัก สะอาดเลย
<laughs>
แล้วก็ลงถังทำให้มันเย็นหลัง ใช่ จากอันอื่น
นี่ พาไปดูสะพานแล้วพ่อแม่ทำ <laughs> ตั้งชื่อว่าอะไรนะ สะพานพ่อสะพานแม่ นี่ อันนี้พ่อแม่ตั้งใจทำเพื่อที่จะให้ลูกๆได้เดินข้ามฝั่ง ข้ามน้ำแล้วก็ไปถ่ายรูป <laughs> อะไรนะ
รับประทานแล้ว เราถ่ายรูปเข้านี้หน่อยแล้วก็ตอนแรก
เออพอดีเลย พอดีเลย
<laughs> แม่บอกนอนกันเป็นลังแตน
เออว่าหลังแตนเลย เป็นไหน
อือฮึ
แต่ต้องเทใส่ใบสักใบมันเหนียว
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว อะไรคะ นี่ไง เคี้ยวเป็นปลาหมึกเลย
หมึกแผ่น
<laughs>
หมึกแผ่น
หมึกแผ่นอบกรอบ งามมากเลย ยังกำมลรักลูกทุ่งมีสโมกด้วย สุดยอด ลมควันนี้ทองคำ ทองคำ แหวนเป็ดแหวนปอย เปิดร้าน ยังไงคะ โอ้โห งานคนนี้นี่ค่าจ้างแพงไหมคะ
นี่ไปเรียนวิชาจุดถ่านมาจากอิตาลีครับ
<laughs> สองเตาเลยเหรอไปมาไป <laughs> แล้วดูนิ้วที่แม่ถือ
ยากันยุง
หิ้วมาทุกนิ้วเลย
ยุงอะสิยุงมันเยอะ
หมายถึงตัวคนอย่าไปด้วยนะ โอ้โห
ไปได้แค่นี้
โหดว่ะ
แล้วเราก็กระโดดลงไป
ใช่แล้วเราก็เอาแห่มาเหวง
มาเหวง
เอาแห่มาเหวง เฮ้ยตัวใหญ่แล้วนะ
ปลาแล้ว
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน
กินไหมคะเอาไปย่างไหม
เพิ่งให้อาหารมันเองอ่ะมันเพิ่งขอบคุณเมื่อกี้นะจะเอามันไปกินอีกอ่ะ
นี่ก็ลอยท่อลงไปแน่เลย
ใช่
นี่ลอยไปมันก็จะแบบนี้เหรอ